กล้องจับขอกล้องจับเลยครับ
ขอเขาแบบอ่ะพูด
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้ขอกล้องจับด้วยเหรอ
ขอกล้องตัวเดียวเลยครับ
อ่ะ
เขาอยากพูด
มา
ต้องให้ซีนน้อง น้องที่ฉันอยากพูดอะไรเธอจะอ่านสคริปต์นี้อ่ะพูด
วางสปาร์ต้าลง ถ้าไม่อยากแดกบาเลต้ากู ยืนเรียกกันสามตัวแบบเนี้ยเดี๋ยวกูก็จะยิงให้แค่แบบทิ
เออ
ทิกแท็กเทกแท็ก
กแท็กทอก ทิก
เต็ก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 
ทิก ทิกทอกโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับพอใจแล้วครับ
เต็กตกเต็กตักเต็ก
แป๊บนึงนะ คือเท่าที่ผมดูกันมาเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ควรจะน่ารักแบบนี้นะ มันควรจะน่าเกรงขามนะ
ยังไงมันควรจะน่าเกรงขามยังไง
ยังไง จะหาแบบไหน เอาไป
ถ้าพอเมื่อกี้คุณปามาสเขาว่าเมื่อกี้ทิกแท็กทักทกของเขามันน่ารักไป เจมินายเลยอยากจะทำให้กับแฟนๆชาวเลได้ดู ว่า คนที่น่าเกรงขาม
แค่ยังไม่พูด แค่ยังไม่พูดอ่ะโห
คนที่น่าเกรงขามของตึกอโศกคือคนนี้ถ้าพร้อมแล้ว action
วางสปาร์ต้าลงเดี๋ยวนี้นะ ถ้าไม่อยากแดกปาเลต้ากูอะ <laughs> ยีเรียงกันสามตัวแบบ แล้วกูยิงทิ้งแบบ
ยิงยังไง ทิกแท็ก
ทิกแทะ
โทก
โดกอายา
ทิกทิกแท็กแท็กตกโทกแท็กแท็กเท็กแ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 ท็ก เฮ้ยดูชอบอ่ะดูชอบ
เออชอบชอบใจชอบใจ
เธอเพื่อนเพื่อนเธอปกติไหม
เฮ้ยผมชอบคุณอะ
อะอะไรนะ
ผมชอบคุณอะ
อ่ะจริงเหรอ
เอามือหน่อย
เออ
เออ
ยอดยอด
เอา